ละเอียดนะครับ ส่วนเรื่องของการกระบวนการยุติธรรมนะครับ เห็นชัดๆเลย เหตุเกิดเมื่อวานอีก เรื่องบ่อน เรื่องนี้ผมก็ต้องทำนะครับทำเพราะว่า ผมเชื่อจากข่าวเนี่ย เชื่อว่ามีการทำลายหลักฐาน นี่คือกระบวนการยุติธรรมนะครับตำรวจยุคนี้ทำกันยังไงนะครับ เข้ารับแจ้ง4 ทุ่มเข้าไปที่เกิดเหตุ มีการทำลายหลักฐานหรือไม่นะครับ มีการเคลื่อนย้ายศพหรือไม่ มีการเคลื่อนย้ายต่างๆ หรือไม่นะครับ ตรงเนี้ย เราจะมาถึงรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับ เรื่องบ่อนการพนันเนี่ย เราก็ต้องให้ผู้รับผิดชอบปราบนะครับ ได้ข่าวว่า ในสภาเนี้ย ก็มีการเปิดให้เล่นการพนันอันนี้ข่าว นะครับ ผมก็จะตรวจสอบว่า เล่นกันจริงหรือไม่นะครับ เรื่องนี้เราจะเริ่มต้นจากรัฐสภาเราเรื่องการพนันนะครับ จะไม่ปล่อยให้มีการเล่นการพนันในรัฐสภานะครับ ถ้ารัฐสภายังมีปล่อยการเล่นการพนันเนี่ย ไม่ต้องไป
เล่นอะไรวะการพนันในสภา
ทำละประเทศนี้นะครับ
รูปแบบไหนครับที่ว่าเล่นการพนันในสภา
ได้ข่าวมาครับ ได้ข่าวมาแล้วผม บอกผู้เกี่ยวข้องแล้วเดี๋ยวผมไปจู่โจมนะครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นคนกลุ่มไหนอะคะพี่ ตามข่าวเป็นคนนอกหรือคนในอะคะ
จะให้ลึกขนาดไหนนะผมบอกผมเตือนท่านผู้มีอำนาจแล้วว่า
อืม
นะ ไม่
มีอำนาจนี่ระดับไหนคะ
คือหมายถึงว่าคนที่ผมแจ้งไปแล้วว่า อย่าให้ผมเข้า อย่าผมไปจู่โจมนะ ถ้าผมไม่ทำหมายถึงผมก็ละเว้นนะ
ก็เหมือนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า
ครับ